เขาคือคนที่ไม่เป็นสองรองใคร และเขาคือคนที่สามารถต่อกรกับไมกี้ได้ หัวหน้าแก๊งเทนจิกุ izana วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกประวัติของคุโรคาวะอิซานะกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ คุโรคาวะอิซานะนะคะ เขาเกิดเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม ปี 1987 เขามีอายุ 18 ปีนะคะ ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 58 กิโลกรัม มีความสูงปานกลาง มีดวงตาสีม่วงขนาดใหญ่ที่แสนว่างเปล่า และมีผิวสีแทนเนื่องจากเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์ ผมสีบลอนด์ฟอกขาวของเขาจัดทรงไว้ตรงกลาง undercut เกือบจะดูเหมือนเป็นผมสีขาว ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำของเทนจิกุ izana สวมเสื้อคลุมสีแดง ซึ่งเป็นชุดของแก๊งเทนจิกุ แล้วในอดีตเขาก็ยังเป็นถึงหัวหน้าแก๊งของแบ็กดากอนรุ่นที่ 8 อีกด้วย ในตอนที่ izana เด็กนะคะ เขาถูกทอดทิ้งที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพราะเหตุผลบางอย่าง ทั้งๆที่ในตอนเด็กนั้น izana อาจจะโตมาเป็นพี่ชายที่แสนดีก็ได้ แต่หลังจากที่เขาต้องแยกจากเอมม่าไป เนื่องจากเขาอยู่เพียงลำพังมาหลายปี เขากลับกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยม ไม่เพียงแต่ว่าเขาจะมีจิตใจที่ไม่มั่นคงเท่านั้น แต่ยังพยายามดิ้นรนเพื่ออำนาจของเขา และในตอนนี้เขากลับเกลียดชังพี่น้องของเขา และ izana นะคะ เขาได้ไปเจอเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตของเขานั่นก็คือคาคุโจ คาคุโจนะคะ ถือได้ว่าเป็นเพียงคนเดียวที่ izana เชื่อใจมากที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ชินอิจิโร่ก็ได้ไปหา izana แล้วบอกว่าเราเป็นพี่น้องกัน นั่นมันทำให้ izana ดีใจมากค่ะ ที่เขามีพี่ชาย izana นะคะ เขาอยากมีพี่น้องมากๆ ฝันของเขาเป็นจริงสักที izana ได้ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ชาย แล้วขับรถเที่ยวกันอย่างสนุกสนาน แต่พอเขามารู้ความจริงว่าชินอิจิโร่นั้นไม่ใช่พี่ชายของเขา เขาจึงโกรธแค้นชินอิจิโร่ที่ทำเหมือนกับว่าเขาเป็นน้องชาย แล้วมาหลอกลวงเขา นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ izana เกลียดชังพวกไมกี้กับเอมม่าค่ะ ผ่านไปได้ไม่นานนะคะ izana ก็ได้รวบรวมพรรคพวกจากสถานพินิจมา และได้ก่อตั้งแก๊งที่มีชื่อว่าแก๊งเทนจิกุ เพื่อไว้จัดการกับไมกี้โดยเฉพาะ โดยมีการร่วมมือกับคิสกิ เรามาพูดถึงศึก izana กับไมกี้กันดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงคนที่มีโอกาสชนะไมกี้ได้ เท่าที่เห็นนะคะ ก็คงมีแต่ izana เนี่ยแหละค่ะ เพราะในการต่อสู้ครั้งแรกๆ izana ได้เปรียบมากโข เขาสามารถรับลูกเตะของไมกี้ได้ และโจมตีสวนคืนจนไมกี้ได้รับบาดเจ็บ แต่ในระหว่างทำการต่อสู้กันนะคะ ทั้งคู่ได้คุยกันถึงเรื่องพี่น้อง จนทำให้ izana ที่สติไม่ค่อยดี ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ เลยทำให้การต่อสู้นั้นพลิกกลับเป็นไมกี้ที่ได้เปรียบ นี่ถ้าทั้งคู่สภาพร่างกายกับจิตใจดี ถือได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูมากๆเลยค่ะ แต่พอ izana เสียเปรียบนะคะ เขาเลยควักปืนมาเพื่อจะขู่ยิงไมกี้ แต่โดนเพื่อนสนิทของเขานั่นก็คือคาคุโจห้ามไว้ izana ที่กำลังสติแย่นะคะ เขาได้บอกกับคาคุโจว่าแกเป็นเพียงเครื่องมือของฉัน อย่ามาสั่งฉัน และในระหว่างที่คาคุโจกำลังจะห้ามอิซานะอยู่นั้น อยู่ดีๆนะคะ เจ้าคิสกิก็ยิงไปที่คาคุโจนัดหนึ่งและจะยิงซ้ำไปอีกรอบ แต่อิซานะก็ได้เข้าเอาตัวไปบังแทนให้ จนทำให้อิซานะก็ได้รับบาดเจ็บ และกำลังจะเสียชีวิต ก่อนตายนะคะ เขาได้บอกกับคาคุโจว่าทั้งที่แกเป็นแค่เครื่องมือแท้ๆ แต่ทำไมฉันต้องปกป้องแกกันด้วยนะ ร่างกายมันไปเองน่ะ ถึงเขาจะบอกว่าเป็นเครื่องมือนะคะ แต่สำหรับอิซานะแล้ว คาคุโจถือได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขาเลย และอิซานะก็ได้บอกกับไมกี้ว่า ตัวเขาเป็นลูกติดของฝั่งผู้ชายที่มาจากฟิลิปปินส์ไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกับไมกี้เลยค่ะ และหลังจากนั้นไม่นานนะคะ ทั้งอิซานะและคาคุโจก็ได้ล้มลงนอนลงไปเพราะว่าอาการบาดเจ็บจากการโดนยิง และอิซานะก็ได้ตายจากไป หลังจากนั้นนะคะ คาคุโจได้จับมือและบอกว่าไม่ต้องกลัวที่จะเหงาเลยนะอิซานะ ฉันจะไปอยู่เป็นเพื่อนนายเอง ชีวิตของพวกเราน่ะ ดีมากเลยนะ แล้วทั้งคู่ก็นอนแน่นิ่งกันไปค่ะ ถือว่าเป็นการปิดตำนานของอิซานะได้แบบเศร้ามากๆ เขาเป็นชายที่คิดได้ว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับไมกี้ได้เลยนะคะ และถ้าเขาได้เกิดมาในครอบครัวที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดี ป่านนี้เขาคงเป็นพี่ชายที่แสนดีไปแล้วล่ะค่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่เขาได้จากไปแล้ว อยากให้อิซานะมีบทบาทมากกว่านี้จังเลย เอาละค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ใครที่ชอบอิซานะนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยว่าชอบอิซานะเพราะอะไร ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย